พระลูกวัดหนุ่มรูปนี้เดินมาบอกพระอาจารย์ว่า ผมอยากย้ายวัด เพราะพระรูปอื่นชอบเล่นการเมือง วันๆไม่ปฏิบัติ เอาแต่นินทาว่าร้าย ผมเลยปฏิบัติไม่ได้ จะขอไปอยู่ที่ที่สงบกว่านี้ อาจารย์เลยบอกว่า ถ้าเจ้าสามารถใช้ช้อนตักน้ำแล้วเดินรอบวัดโดยที่น้ำไม่หกได้ เจ้าจะไปไหน ข้าก็ยินดีสองชั่วโมงผ่านไป ปรากฏว่าพระหนุ่มสามารถทำได้ตามนั้น อาจารย์เลยถามว่า ระหว่างที่เจ้าเดิน ได้ยินเสียงนินทาหรือเห็นพฤติกรรมไม่ดีหรือไม่ พระหนุ่มตอบว่าข้าไม่ได้สนใจเลย เพราะข้ามัวแต่ตั้งใจเดินกลัวน้ำจะหก อาจารย์เลยสอนว่าเจ้าเห็นแล้วใช่ไหม เมื่อจดจ่อกับสิ่งที่ทำ เสียงรบกวนต่างๆ ก็ไร้ความหมาย ไม่ว่าจะในชีวิตจริงหรือในโซเชียล เราย่อมพบคนที่ toxic หรือสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะตอบโต้ยังไง จะให้มันคอยรบกวนจิตใจ หรือจะเลือกโฟกัสที่เป้าหมายในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเลือกแบบไหน